บี เค บิ๊กกี้ วันนี้ที่เรามีทั้งเสื้อนอกเสื้อในเพราะว่าเราจะพาทุกๆคนไปทะเลกัน พอพูดแล้วก็เริ่มแบบเอ้ยร้อน คือไม่ได้ร้อนจากทะเลอะไรก็คือร้อนจากอีไฟตรงนี้แหละ ก็วันนี้เป็นวันที่หนุ่มๆ Insight Looking ทั้ง ห้า ท่านนะครับ ปล่อยเพลงมาแล้วนั่นก็คือเพลง I Love You Summer
You make me feel so nice.
เป็นเพลงที่หนุ่มๆแต่งกันเองในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Sidebox นะครับทำกันเองเหมือนแบบว่าอะถ้าตกลงมาก็อ่ะมันก็นุ่มๆมันก็ไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ย เป็นเพลงที่เขาคิดกันเองทำกันเอง ถ้าเราดูสารคดีหรือดู reaction ของเราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ ความเป็นมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อมูลใหม่สำหรับเรา น้องแฟรงค์พอลชแฟรงค์พอลช เขาอาจจะแบบพัด พัพัชรพลไม่ใช่สิพอลชจริงๆเรารู้แล้วนะว่าเขาชื่อว่าอะไร เขาชื่อว่าแฟรงค์พลด เก่งมาก เก่งมาก เก่งจริงๆ เอาเป็นว่าถ้าเรา อ่านชื่อเขาผิดหรือพูดชื่อเขาผิดก็คอมเมนต์มาได้นะคะว่าชื่อที่ถูกต้องต้องอ่านยังไง แล้วก็ต้องเขียนยังไง แต่ ก็เออทำไมเราดูมีปัญหากับชื่อเขาจังวะ โปรเจกต์ Cyblock กับเพลง I Love Your Summer นะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าหนุ่มๆเขาเนี่ยแต่งกันเอง สิ่งหนึ่งที่คิดว่าหลายๆ คนคงไม่รู้ แต่ว่าเรานั้นก็ไม่รู้ และจะพูดทำไม คือ ถ้าทุกคนได้เห็นใน teaser ของ เอ็ม วี เอ็ม วี นี้ เราจะเห็นว่าทะเลสวยมาก เกาะ คือดีมาก น้ำทะเลแบบฟ้าครามสดใสมาก ความจริงคือที่ไหนรู้ไหมความจริงก็คือที่พัทยาแล้วก็ระยองนั่นเองครับ ก็ ส่วนตัวเป็นคนที่อยู่พัทยาน่ะตอนเนี้ยเราก็ยังไม่ไม่เคยเห็นพัทยาในมุมที่สวยขนาดนี้มาก่อน และเราก็ไม่รู้ว่าเกาะที่ถ่ายอ่ะเป็นเกาะอะไรหรือว่าสถานที่ที่ไปอ่ะเป็นยังไง แต่ถ้ารู้ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ เพราะว่าสถานที่ที่เราเห็นใน teaser น้ำทะเลฟ้าความเกาะต่างๆ มันมีความสวยแล้วก็ มันน่าดึงดูดให้เราแบบไปอะไรอย่างเงี้ย เอ็ม วี ก็กำลังจะออกมาแล้วทุกคน ดังนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับกับ I Love You Summer Cyblock Project Yeah นะ Love Summer ฟอนต์สวยมาก ตายแล้ว ไม่ชอบอันเนี้ย
อยู่ในโลกแห่งความเหงา
เปิดมา
ที่มีแค่เราไม่มีใครมาเข้าใจเลย baby ตั้งแต่ที่ฉันได้พบกับเธอ เธอทำให้ฉันโชคดีกว่าใครและรู้ว่ามีความหมายเพียงใด เธอก็คงจะรู้
อยากกรีด
ไม่ว่าจะเป็นยังไง
กรีดได้ไหม
ฉันไม่เคยจะกลัว yeah แค่เธอเพียงอยู่ข้างฉันและเราเดินไปด้วยกัน
หล่อมาก หล่อมาก
I like you summer You make me feel so nice in the summer
แอบรำคาญเสื้อตรงนี้นิดนึงอะอยาก
เวลาที่ฉันมีเธอเหมือนกับโลกทั้งโลกเปลี่ยนไป
ดึงออก
เปลี่ยนท้องฟ้าดูสดใสเปลี่ยนชีวิตที่แสนเดียวดายให้มีความหมายแค่มี
โอ้ยดีจัง อืมรอยยิ้ม
I like you summer You make me feel so nice in the summer แค่ปล่อยไปตามหัวใจ I like you summer You make me feel so nice in the summer มันมีความหมายเพราะมีเธอนึกถึงวันวานในฤดูร้อนทำให้ฉันนึกย้อนว่าท้องฟ้ามันสวยแค่ไหนในวันที่มีเราไม่ได้ชอบเขาแต่ว่าหลงรักทะเลว่ะ
แสงสวยอ่ะ
Summer plus you มันสมการที่โคตรจะลงตัวอ่ะ
ทนวันหาดทรายแค่ฟรีสไตล์ถึงแม้จะร้อนแต่เงินพี่พร้อมเลยน้องถลุงโกไดมอนไอซ์ไอสัญญาว่าถ้าได้เจอกันอีกจะพาไปหาไม่ยายมันยังไม่ใช่หัวใจจะวายบีมันใช่อู้
ข้อความแบบให้ airtime แต่ละคนแบบโดดเด่นมาก
เวลาที่มีเธอตรงนี้ มันรู้สึกดีทุกทีที่เธออยู่ข้างฉัน
ออมบี้จุง
ไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลอะไร แค่ปล่อยไปตามหัวใจ If you're ready I like you summer You make me feel so nice in the summer เวลาที่ฉันมีเธอเหมือนกับโลกทั้งโลกเปลี่ยนไป เปลี่ยนท้องฟ้าดูสดใส เปลี่ยนชีวิตให้แสนเดียวดายให้มีความหมายแค่มีเธอ
อืม อืม เขาเต้นกันยับเหมือนกันเนาะ อืม
มีเธอเป็นที่พักที่ฉันเรียกว่าที่รัก หัวใจเธออยู่ที่ฉันฉันเก็บไว้ในที่ลับโว้
โอ้พระเทพบุตร โอ้
แค่ฉันมีเธอก็ไม่ต้องการอะไรจับมือฉันไว้ข้างกา
คนนี้มีเสน่ห์มาก เสน่ห์แบบเสน่ห์จริงอะ
ย I like you summer You make me feel so nice in the summer เวลาที่ฉันมีเธอเหมือนกับโลกทั้งโลกเปลี่ยนไป เปลี่ยนท้องฟ้าให้ดูสดใส เปลี่ยนชีวิตด้วยแสงเดียวได้ให้มีความหมายแค่มี I like you summer. You make me feel so nice in the summer.
ต่อเป็น center ปะ
แค่ปล่อยไปตามหัวใจ I like you summer. You make me feel so nice in the summer. มันมีความหมายเพราะมีเธอ
โอ้ยขนลุก พระอาทิตย์ตกดินสวยมาก อืม อ๋อ เย้ คุณกฤษอนันทวันครับ หลังจากที่คุณได้ดู เอ็ม วี นี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ อ๋อ สำหรับตัวกิจนะครับ กิจ ชอบ ชอบเพลงอ่ะ ชอบบีทเพลงอ่ะ ที่มันมีความสนุก แล้วมันก็มีความสดใส แล้วสิ่งสิ่งหนึ่งคือเหมือนกับว่าเขาแบ่ง airtime แต่ละคน แล้วเอาจุดเด่นของแต่ละคนน่ะต่างๆออกมาใช้หมด แต่ทุกคนคือมีซีนการแบ่งซีน ทุกอย่างมันทำได้ดีมาก คือแต่ละคนคือมี part ที่ตัวเองแบบโดดเด่น แล้วเขาไม่จมไม่หายไม่ตายละตินกันเลยสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ส่วนตัวเหรอ ชอบ ถ้าพูดจริงๆก็ชอบเสน่ห์ของเป็นต่อ เป็นต่อน่ารักมาก ความหล่อของพี่จุง ส่วนหนุ่มๆที่เหลือก็ต้องพูดความจริงว่า หล่อมาก แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ แต่ละคนทำได้ดีใน part ของแบบแต่ละคนจริงๆ แสงสีเสียงคือสีของ เอ็ม วี อ่ะ ดีมากๆ คือถ้าถามว่าชอบช็อตไหนหรอ ชอบช็อตที่เหมือนกับว่าเปิดประตูอะ เข้าไปและเห็นภาพอ้ายก็เข้าซองไม่ใช่ <laughs> ที่เปิดประตูแล้วเหมือนเป็นเรือ อันนั้นคือแบบมันดีมากแล้วมีการตัดสลับที่มันดูแบบ ดูไหลลื่นอ่ะ ก็ต้องชื่นชมทางทีมงานเขาจริงๆ ส่วนหนุ่มๆ ท่อนแรปก็ดี การเต้นคือพลังในการเต้นคือแบบสุดและเต้นแบบเต็มที่มาก เต้นยับมาก แรปก็แรปยับมาก คือ เขาเต็มที่จริงๆกับโปรเจกต์โปรเจกต์เนี้ย อืม คือสำหรับเราเรามองว่าหนุ่มๆทำกันเองมัน มันเกินคาดมากอ่ะ มันเป็นผลงานที่ อยากให้หลายๆคนน่ะสนับสนุนทั้งห้าคนกันเลย เพราะว่าทั้งห้าคนเป็นคนที่มีความสามารถและเขาก็ฝึกฝนกันหนักจริงๆนะ ที่ให้ผลงานมันออกมาได้แบบเนี้ย ดีมาก ชอบ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ I Love Your Summer นะครับผมจากช่อง InsightEntertainment นะครับ ก็ไปกด Subscribe ไปกดไลค์ไปกดแชร์ แชร์ไปแบบเยอะๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อให้หนุ่มๆอ่ะเขาได้มีกำลังใจผลงานที่พวกเขาทำกันเอง แล้วมันออกมาดีขนาดเนี้ย มันคือการร่วมแรงร่วมใจแล้วมันคือมันคือพลังจริงๆ เขาทำได้ดีในไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี ใน part เอ็ม วี ดีอยู่แล้ว ใน part ร้องก็ดี เสียงดีมากๆ ใน part แรปก็ดีมากๆ ใน part เต้นก็เต้นยับมากๆ อย่างเงี้ย คือเราเห็นความเต็มที่และความตั้งใจของเขาจริงๆก็แบบ ติดตามเถอะเนาะเออ เดี๋ยวทิ้ง ไอ จี ข้างล่างไว้แล้วกัน แล้วก็ไปตามกันนะครับผม อ่า ในหนุ่มๆเขาพูดถึง I love your summer ก็คือเป็นฤดูร้อนเนาะเรามาถามผู้ชมกันบ้างว่า คุณถ้าคุณเลือกให้ประเทศไทยของเรา สามารถมีฤดูกาลหนึ่งได้อย่างยาวนาน คุณจะเลือกฤดูกาลอะไร ส่วนตัวของบิ๊กนั้นไซบิ๊กขอเลือกฤดูหนาวแล้วกัน เพราะว่าเหมือนมาแค่สามวันอะอืม แค่นั้นแหละ ที่รู้สึกว่าหนาวแค่นั้นเอง ก็ซิงเกิลหน้าของหนุ่มๆก็อาจจะเป็น I love you winter I love your um raining ใช่ปะ spring I love your spring I love your fall ต่างๆ นานาก็มารอดูกัน จะบ้าเหรอเขาคงไม่ทำเพลงเกี่ยวกับฤดูกาลทั้งหมดสี่ฤดูหรอก โอเคก็ถ้าชอบคลิปคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันมาเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ช่อง บี เค บิ๊กกริดได้ทำผลงานกันต่อไป รู้แหละว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนหรือว่าอาจจะทำคลิปแบบช้าหรืออะไรยังไงก็ตาม แต่ก็แค่คุณคลิกเข้ามาดูเราและดูเราถึงตรงนี้ มันคือความรู้สึกสบายใจและดีใจครับ อยากให้ติดตามศิลปินทั้ง ห้า คนจริงๆ แล้วก็ขอให้พวกเขาประสบความสำเร็จนะครับ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครรู้ว่าทะเลที่ไหนก็บอกด้วยนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีเด้อ